มิชิโอะ Suzuki คือผู้ก่อตั้งบริษัท Suzuki เกิดเมื่อปี 1887 ในครอบครัวที่มีอาชีพเกษตรกรรมที่เมืองเอนชูประเทศญี่ปุ่น ในช่วงนั้นเอนชูมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านอุตสาหกรรมทอผ้าเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ปี 1700 เริ่มจากอาชีพช่างไม้ฝึกหัด โชคชะตาของเด็กชายอายุ 14 ปี ที่ชื่อมิชิโอะก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ด้วยการระบาดของสงครามทำให้ช่างไม้หลาย ๆ คนต้องหางานเสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อเลี้ยงชีพ และหลายคนหันมาผลิตเครื่องทอผ้า รวมทั้งมิชิโอะก็เป็นหนึ่งในนั้น มิชิโอะจึงตัดสินใจที่จะสร้างอนาคตของเขากับการประดิษฐ์เครื่องทอผ้า เมื่ออาชีพช่างไม้จบลง มิชิโอะสามารถสร้างเครื่องทอผ้าที่ทำจากเหล็กและไม้แบบเท้าเหยียบได้ด้วยตัวเอง มิชิโอะนำเครื่องทอผ้ารุ่นแรกของเขาไปให้มาชิแม่ของเขาดู ด้วยผลงานชิ้นแรกของเขาที่ทำให้มิชิโอะในวัย 21 ปี มีความมั่นใจในการที่จะจัดตั้งบริษัทของเขาเอง ในชื่อ Suzuki เครื่องทอผ้า เอนชูมีชื่อเสียงทั้งในเรื่องของผ้าดิบและผ้าทอ อย่างไรก็ตาม รูปแบบการทอผ้าของเครื่องทอผ้าแบบธรรมดา ต้องใช้เวลาและความพยายามเป็นอย่างมาก มิชิโอะใช้เวลาหลายชั่วโมงกับการสำรวจและพูดคุยกับลูกค้าของเขาเกี่ยวกับความต้องการต่างๆ ด้วยความตั้งใจ จึงได้ผลลัพธ์เป็นคำถามกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้รูปแบบของการทอผ้าของเขามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น มิชิโอะจึงมุ่งความสนใจไปในการเคลื่อนไหวของตะกลหรือกระสวยที่ยึดด้ายไว้ เขาจึงได้รู้ถึงปัญหาและแนวทางแก้ไขอย่างถูกวิธีในเวลาต่อมา ความเข้าใจถึงกลไกการทำงานอันลึกซึ้ง ในการทำงานของเครื่องทอผ้าของมิชิโอะนั้น สร้างความมั่นคงต่อธุรกิจขนาดเล็กต่างๆ ของผู้คนในเอนชู และเกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อมา จนปี 1911 2 ปีหลังจากก่อตั้งบริษัท เขาได้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถขับเคลื่อนอนาคตของนวัตกรรมทอผ้า Suzuki ของเขาได้อย่างมั่นคง การปฏิวัตินี้มิชิโอะได้ยกระดับและสร้างประสิทธิภาพต่อการทอผ้าอย่างเพิ่มพูนทำให้บริษัทต่างๆ สั่งซื้อนวัตกรรมคุณภาพของมิชิโอะเป็นจำนวนมากอย่างไม่ขาดสาย เมื่อลูกค้ามีความต้องการบางอย่าง เราต้องทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อตอบสนองความต้องการ เพราะการทำงานที่หนักหน่วงเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จ ปรัชญาที่มิชิโอะได้กล่าวไว้เป็นหัวใจหลักของ Suzuki ในการทำงานจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชม Suzuki Thailand Club ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ